สิทธิประโยชน์ตามกองทุนประกันสังคม
อาทิตย์หน้าก็เริ่มงานวันแรกแล้ว บริษัทให้เราทำประกันสังคมด้วยนี่นา แต่เอ๊ะประกันสังคมมันคืออะไรนะ แล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรจากมันบ้าง อ้อวันนี้จะไปตรวจสุขภาพพอดีเลยปรึกษาคุณหมอด้วยละกัน
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอะไรมาคะ
วันนี้มาตรวจสุขภาพค่ะ คือว่าอาทิตย์หน้าดิฉันได้เริ่มงานเป็นวันแรก แล้วทางบริษัทให้ทำประกันสังคม แต่ดิฉันไม่ทราบว่าประกันสังคมคืออะไร แล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรจากประกันนี้บ้างคะ
อ๋อค่ะ การทำประกันสังคมนะคะก็คือการสร้างหลักในการดำรงชีวิตในกลุ่มสมาชิกที่มีรายได้และจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมเพื่อรับผิดชอบในการเฉลี่ยความเสี่ยงที่อาจจะเกิดจากการเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรชราภาพและว่างงานเพื่อให้สมาชิกได้รับการรักษาพยาบาลและมีรายได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนสิทธิประโยชน์ตามกองทุนประกันสังคมมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ
หนึ่ง กรณีเจ็บป่วย มีสิทธิ์เข้ารับการรักษาพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์ มีสิทธิ์ได้เงินทดแทนการขาดรายได้ร้อยละห้าสิบของค่าจ้าง สามารถเบิกค่าทันตกรรมครั้งละไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ บาท ปีละไม่เกิน ห้าร้อย บาท สามารถเบิกค่าอวัยวะเทียมและอุปกรณ์ต่างๆได้ค่ะ สอง กรณีทุพพลภาพ จะได้รับค่ารักษาพยาบาลเท่าที่จ่ายจริง เดือนละไม่เกิน สองพัน บาท ได้รับเงินทดแทนร้อยละห้าสิบของค่าจ้างตลอดชีวิต ค่าอวัยวะเทียมและอุปกรณ์ต่างๆค่ะ สาม กรณีเสียชีวิต จะได้รับค่าทำศพ สามหมื่น บาท และเงินสงเคราะห์แก่ทายาท สี่ กรณีคลอดบุตร ผู้ประกันตนชายมีสิทธิ์รับค่าคลอดบุตรเหมาจ่าย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อครั้ง ผู้ประกันตนหญิงมีสิทธิ์รับค่าคลอดบุตรเหมาจ่าย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อครั้ง และเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตรเหมาจ่าย ร้อยละห้าสิบของค่าจ้าง เฉลี่ยเป็นระยะเวลา เก้าสิบ วัน ห้า กรณีสงเคราะห์บุตร บุตรหนึ่งคนจะได้รับเงินสงเคราะห์เดือนละ สามร้อยห้าสิบ บาท ผู้ประกันตนหนึ่งคนจะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรไม่เกินสองคน และมีอายุไม่เกินหกปีบริบูรณ์ค่ะ หก กรณีชราภาพ จะได้รับเงินร้อยละ สิบห้า ของค่าจ้างต่อเดือน กรณีรับบำนาญแล้วเสียชีวิต ทายาทจะเป็นผู้รับบำเหน็จ สิบ เท่าของเงินบำนาญ หากจ่ายเงินสมทบไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน และสิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตน จะได้รับเงินบำนาญชราภาพค่ะ เจ็ด กรณีว่างงาน กรณีที่ถูกเลิกจ้าง จะได้รับเงินร้อยละ ห้าสิบ ของค่าจ้าง จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน กรณีลาออก จะได้รับเงินร้อยละ สามสิบ ของค่าจ้าง จำนวน เก้าสิบ วัน
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะคุณหมอที่ให้คำปรึกษา
ด้วยความยินดีค่ะ
หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ หนึ่งห้าศูนย์หก สำนักงานประกันสังคม